ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้าน พ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เบิกทรัพย์ก็ฝัน ดีมาสรุปโค้งสุดท้ายใกล้มื้อเลขออกแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็บอกสู้กันฟังเนาะ ฝันดีอยากบอกเนาะค่ะ ก็สิเป็น รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะ จะเป็นรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์เนาะค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มากระจัดกัดกระพานเนาะค่ะ ฝันว่าหลงเข้าไปในเมืองโบราณยุคโบราณเพิ่นก็เลยว่าตัวหลงพ่อสอเข้ามาว่าซั่นหลงยุคเจ้าซั่น อันนี้ยุคของเฮามันเป็นพศสองห้าสามแปดเนาะค่ะ ปรากฏว่าเอาไปเสี่ยงกับฝันว่าได้เลี้ยงโต๊ะจีนเลี้ยงหมู่กินเลี้ยงกันคักคักเนาะในฝัน และที่สำคัญ มื้อนี้สิมาย้ำเพราะว่าลูกชายเบิกทรัพย์ไปนอนอยู่ ลานพญานาคเนาะอยู่บ้านสวน เพิ่นละเลยฝัน ฝันเห็นปู่ปู่มายกแคร่หม้องเพิ่นนอนขึ้นว่าซั่นมันยกแคร่ขึ้นแล้วบอกว่า มึงตีกับกูบ่เพิ่นว่า บาดนี้ลูกชายก็ว่าบ่ว่าซั่น ขอหาหน้าที่ว่าซั่นปู่เลยว่าสิตีลูกชายเบิกทรัพย์ขอหาหน้าที่ว่าซั่น ลูกชายเบิกทรัพย์เลยบอกว่าบ่ไหว เอาแค่สองนาทีก็พอเพิ่นว่า มาตรงกับเลขแม่ฝันบัดนี้ คักๆงวดนี้คิดว่า คิดว่ามากคักๆพี่น้อง <coughs> เพราะว่าเลขที่ลูกชายฝันมาตรงกับเบิกทรัพย์ สองห้าสามแปดเนาะมาตรงตัวใดตรงสองห้าตรงเลขคู่หน้าเบิกทรัพย์คิดในใจว่า สองห้าสามแปดมันต้องมาคู่หนึ่งมันต้องมีคู่มาเบิกทรัพย์ว่าเนาะ บ่ฮู้ว่าสิมาคู่ใด เดี๋ยวสิจับให้ละเอียดเนาะค่ะ สิจับออกให้ละเอียดเด้อมื้อนี้เพื่อบ่พลาดเดี๋ยวเอาปากกาซะก่อน แล้วก็มาฝันว่า เห็นเด็กน้อยผู้ชายเนาะ ถือปืนว่าซั่น ปากกาเดี๋ยวย้ำอีกตัวหนึ่ง แต่ว่ากสิวงกลมตัวเน้นไว้ให้เนาะ คิดว่าเลขอยู่สุดนี่แหละค่ะพี่น้องบ่ไปได้ คิดว่าเนาะ <coughs> แต่ว่าในชุดนี้ไปตำไทยก็ได้ตำลาวก็ได้เนาะค่ะ คิดว่าเลขที่อยู่แล้วจักสีเป็นทรงใดดอก เบิกทรัพย์ก็จัดไว้ทุกตัวอยู่ซื้อซ้ำนี่ละงวดนี้ สรุปแล้วซื้อหมดเนาะค่ะในเลขสี่ตัว ที่แรกว่าสิบ่ซื้อสองหาเพราะว่าซื้อหาสาม ก็เลยลูกชายมาฝันก็เลยเปลี่ยนใจกลับไปซื้ออีกเพื่อเพิ่นให้โชคให้หมานเนาะอันนี้ก็ว่าเป็นแนวทาง เอฟ ซี มักกะจังตามบ่มักกะผ่านเนาะค่ะ เมื่อวานก็มี เอฟ ซี ทักมาขอย้ำโค้งสุดท้ายหน่อยว่าซั่น เพิ่นเคยถือนำเบิกทรัพย์เนาะ มื้อนี้ก็ถือโอกาสย้ำให้เลย ค่ะแล้วก็สิลงในกลุ่มด้วยเนาะค่ะ <coughs> ค่ะระหว่างถ่ายทำก็จะถ่ายรูปลงในกลุ่มด้วยเนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้อง ค่ะมักกะจังตามเด้อค่ะสำหรับแนวทางเป็นจังไดเนาะฝันดีบ่ไกลมือเลยเด้ เบิกทรัพย์ก็ไปตามมาหลายสำนักหลายอาจารย์คือกัน ก็มีส่วนมากก็หลุดเนาะบ่หัน เลขออกตัวเก่าแล้วก็ออกตัวเก่าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะ คันแม่นศูนย์เจ็ดนี่สิได้หลายอยู่ กะการเสี่ยงโชคมีความเสี่ยงมีเข้าแล้วก็มีหลุดเนาะ อาจจะมีหลุดบ้างเข้าบ้าง ก็อย่าซื้อไว้หลายไว้พอฟังค่ะชมเพื่อความบันเทิงบ่ซื้อก็ได้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือจังเบิกทรัพย์ฝันจังสิให้กำลังใจเบิ่งให้กำลังใจก็ได้ ก็มีหลายอาจารย์ที่เบิกทรัพย์ฟันโค้งสุดท้ายไปแล้วไปตามหลายอาจารย์เนาะ มีหลายสำนักที่ตรงกันและไม่ตรงกันเนาะค่ะ คำมากตัวใดชอบเลขตัวใดก็ สามารถเลือกไปหยิบลอตเตอรี่ได้ถ้าเกิดว่าเราชอบส่วนที่เขาว่าเขานี่เฮาก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็หมุนอยู่กองสลากคือว่าหั่นล่ะ ก็ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะข้อมูลแนวทางที่ส่งมาบางที่ก็มีสายโทรเข้ามา ค่ะที่สายโทรเข้ามาเพิ่นมีเด็กแม่นๆเพิ่นว่าโทรอยากโทรออกมาออกช่องเพิ่นอยู่ไกลจังซี่เนาะโทรมาได้เด้อจ้าเด้อศูนย์ เก้า สอง แปด หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สี่ สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เนาะ ถ้าทางแอดมินกะสิโทรสัมภาษณ์เอาฟังแต่เสียงฝากตอน เอฟ ซี กะเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นน่ะมีแนวทางดีๆมาแบ่งปันเนาะค่ะ มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วเลขกี่ถืออีกแล้วนี่ ออกไหมนี่นี่ เลขกี่ถืออีกแล้วบัดนี้ ออกไหมนี่ออกไหม ดูจิ ไหนเหยียบตรงไหน เหยียบห้าสามแปดไว้ เอาตัวไหน เอาตัวไหนตัวนี้เหรอ เออห้าแปดเอาไปเหยียบห้าแปดอีกเหยียบร้อยตัวเด้อ อืมอ่าว่าแต่เห็นเบิกทรัพย์ ตั้งกล้องเพิ่นมักย่างเข้ากล้องเนาะค่ะน้องแมวน้อย แมวน้อยเบิกทรัพย์ จะให้ถูกไหมวันนี้โอ้ยให้ถูกก็ท่าน ค่ะฝันดีอยู่สำหรับเลขชุดนี้เนาะค่ะ สองห้าสามแปด ชอบชุดนี้เพราะว่า ยายเฒ่าเพิ่นมาบอกบ่ต้องตีบอกให้ข้าหูเลยครับเมื่อนั้น ยาพญานาคเพิ่นบอกว่าเก้าแปดเด้อ ให้ไปบอกหมู่น้ำแน่ว่าสั่น เก้าแปดแปดเก้าเป็นเสียงกระซิบมาเนาะค่ะเสียงกระซิบมา เมื่อนั้นก็ได้เป็น อดว่าได้ได้บอกหมู่ว่าสิซื้อผู้เดียวก็หยิบลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะเมื่อนั้นน่ะ หยิบไว้ผู้เดียวซื้อไว้ผู้เดียวเนาะ บาดนี้ เพิ่นได้ว่าบอกหมู่น้ำแน่ก็สิเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ อืม มักก็มักตัวในพี่น้องค่ะ ตัวมักก็อยู่ในวงกลม มาลุ้นกันเนาะเป็นการทำนายแนวทางตัวเลขเนาะค่ะ งวดนี้สิมาบ่เนาะมาลุ้นเด้อเนาะ หมุนก็หมุนให้ถือเลขผู้ขานี่เด้อสาธุให้ได้เฮได้ดังให้ปังนำเขาแน่ ให้ได้เงินได้ทองน้ำหมู่น้ำพวกแน่เด้อปู่ย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ซอยผู้ซอยคนก็ซอยมาคักมาแน่ล่ะ ซอยจนเขาห่างเขามีก็เคยซอยมาแล้ว งวดนี้ขอให้เป็นที่ของเบิกทรัพย์ได้แม่ สาธุ มักนำกระจัดเด้อพี่น้องค่ะ บ่มักกะผ่านเนาะค่ะค่ะว่าเป็นแนวทางเนาะค่ะ ค่ะผู้ใดมีเลขแม่นๆก็มาแบ่งปันกันได้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เข้าวันที่สิบสามแล้ว สามสิบสี่สิบห้าสิบหกอีกประมาณสองวัน สองวันสามวันเนาะจะได้ลุ้น โอ้ยถือแม่แม่เนาะ ผู้ขาที่เศร้าซื้อเลขจะได้ก็จะแม่นฝันดีเลยพี่น้อง ค่ะสุดท้ายก็ให้โชคโชคมันมันสุขผู้สุขคนเด้อค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ชมคลิปจนจบในเด้อค่ะ ฝันดีอยู่เด้อฝันว่าได้เลี้ยงผู้เลี้ยงคนคันถือกะสิเลี้ยงอีหลีนะสิบวงสรวงเนาะค่ะ บวงสรวงไหว้ครูนะคะ เอฟ ซี คันมัก ก็จัดตามได้คันบ่มักกะผ่านเนาะมีโชคมีลาภอาจจะได้ร่วมบวงสรวงนำกันเด้อพี่น้อง